สวัสดีครับ ทักทายกับวิธียามเช้าครับผม สำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ผมเขียนอยู่นี่ก็เป็น <laughs> บ่อกบที่ผมเฮ็ดขึ้นมาใหม่ครับ เป็นบ่อกระชังแต่ว่าก็ยังบ่ทันสมบูรณ์ดีดอกครับ เพราะว่าขี้ดินยังบ่ทันพออยู่ ยังเอาขี้ดินมาไล่ปิดนำตัวนี้ แต่ว่า <coughs> บ่อตัวนี้เป็นบ่อใส่ผ้ายางดำปูนะครับ บ่อความยาวก็อยู่ประมาณเกือบๆสี่เมตรนะครับ รวมพื้นที่เป็น พื้นที่ลานดินนำ ไปฮอดสุดพุ่นครับ แล้วก็ความกว้างก็อยู่ประมาณ เมตรกว่าๆเกือบสองเมตรครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปนั่งเบิ่งข้างใน ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นลูกไอ้ ลูก กบน้อยครับ แต่ว่าเอามาตอนแรก เอามาบาง สามสี่มื้อนะครับ เอามาเป็นอีหวก เป็นหวกที่ยังมีหางมีหยังอยู่แบบนั้นนะครับลอยอยู่นั่น วันนี้ บางส่วนก็เริ่ม กัดหางเจ้าของออกไปแล้วเหลือเป็น กบน้อยนะครับ ที่เห็นโตอยู่เห็นอยู่ลอยอยู่ก็เป็นอีหวกอยู่ครับ หมู่นั้นก็ขึ้นไปอยู่เทิง ผัก ผมเอาผักเอาหยังมาวางไว้ให้นะครับ กันห่มกันแดดให้ นี่เป็นบ่อกบ <laughs> กระทัดรัดอยู่ในครัวเรือนครับสร้างกันไว้เอง เป็นเอาดินมาปั่นคูเนี่ยครับ ลักษณะเนี่ย เอาดินมาปั่นคูให้เป็นสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ผมก็ เอา ผ้ายางดำนี่มาปูกับผ้ายางดำนี่ซื้อมาร้อยยี่สิบบาท แล้วก็เอาขี้ดินปูทับอีกรอบนึง แล้วก็ มีลานดินมีหยังให้มันเล่นพร้อม เวลามันใหญ่นะครับเอาลานดินขึ้นมา วางไว้แล้วก็เอาผ้ายางเขียว มาอ้อม กันครับ กันมันออกหรือว่ากัน นกกันแมวกันหมานะครับ ครับเป็นกบน้อย ตอนนี้ก็ให้หัวอาหาร หัวอาหารหวก ให้อยู่สองเวลาคือเสาร์กับแลงครับ นี่ครับตัดหางออกไปแล้ว บางส่วนเริ่มตัดหางออก ตอนตอนมานี่เป็น เป็นอีหวกเลยแหละครับ มีหางมีอย่างยาวเลย ฝาก ปันซื้อมาโลหนึ่งครับ โลละร้อย สี่สิบบาท ซื้อมาจากทางพยัคฆภูมิพิสัยสารคามหมดแล้ว ครับ พูนครับ ขึ้นไป ขึ้นไปเต้นอยู่บนหน่อตัวหนึ่ง ครับ จะน้อยใหญ่กันมากอะ ก็สิหาเล่น ผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เป็น บ่อกบที่เราสร้างกันมาได้ใน ครัวเรือนของเราครับ ว่าแต่มัน ว่าแต่มันเราเฮ็ดได้ทุกอย่างครับ อันนี้ก็เฮ็ดไว้ให้ บักหลาอมสุขไว้แต่เบิ่งนำ บ่มักกบมักเบิ่งกบเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ผมก็เลยเฮ็ดบ่อขึ้นมาให้ครับ ครับ ครับ บ่อกบง่ายๆที่เราเฮ็ดได้ ในครัวเรือนของเราครับพาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับ ช่วงนี้ยังเป็นกบน้อยอยู่เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวก็สิค่อย อันนี้ให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม บ่อกบนี่ก็เฮ็ดไว้ข้างๆรั้วนี่นะครับไว้ข้างรั้วข้างกำแพง นี่ยังเป็น ต้นบักพริกครับพาย่างเบิ่ง รีวิว <laughs> รีวิวเบิ่งของที่ปลูกรอบบ้านอีกจักรอบครับ ความเปลี่ยนแปลงมันความเปลี่ยนแปลง อันนี้อ่างบัว แตกไปแล้วสองไปเมื่อวานเดี๋ยวว่าสิเอาขี้ตมบัวมาลงใหม่ครับเป็นอ่าง กุหลาบแม่ออมสุขปลูกไว้ครับตัวนี้ ออกดอก กุหลาบสีชมพูครับ ตัวนี้ก็เป็นสีขาว มักปลูก ไม้ดอกไม้ประดับมักปลูกของอยู่ของกินเมืองสันครับอันนี้ก็เป็นผักนอก สมปีครับจะเป็นนี่นี่อย่างแน่ เป็นต้น จักรพรรดิแน่ครับที่อันนี้มันอาจจะเป็นจักรพรรดิก็เป็นอ่างบัวของเราครับอ่างบัวใหญ่ต้นอ้อย อันนี้ก็ขยายออกมาก็จะเป็นต้นชมครับ ใส่ลงในกระถางน้อยๆไว้ต้นชมต้นบักพริก กำลังพวมสิขึ้นหมูน้อยๆคือตั้งอยู่ตะกี้เอาออกไปปลูก นาหมดแล้วครับขยายออกไปปลูกทางนา อันนี้ก็เป็นใบอีตู ไทย กำลังแตกเขียวกับหนน้ำไปว่างั้น อันนี้น่าจะเป็น เบี้ยอย่างน้อนี่อันนี้ อันนี้บ่แน่ใจว่ามันปลูกน่าจะเป็นเบี้ยบักฮุงอะครับเอาลงไปเบี้ยบักฮุงพันเตี้ยไหม มันจับบ่ผิด ครับ นี่เบี้ยบักพริกเหลืออยู่ส่ำนี้ครับก็ ต้น ใบบักกูด หมู่นั้นเอาออกไปปลูก <laughs> นาหมดแล้ว ทั้งนั้นก็เป็นต้นไม้ ที่ว่าขอไว้จาก ทางเกษตรเป็นวันนี้ผมเอาออกไปปลูกอยู่นาครับเหลือส่ำนี้แหละเอาไว้แต่แซมต้นนี้มัน บ่รอด ครับหมู่นั้นก็เอาไปปลูกอะต้นเขียวต้นงามก็มีหลายอยู่ครับ ที่อยู่นั่นข้างกำแพงก็เป็นสาคูครับสาคูขาว ต้นสาคูนี่ก็แมน อันนี้ก็บักพริกบักเคียเคีย ครับปลูกไว้เมียแซมไว้บักทั่วนำ เอาในบักทั่ว ไปย่างไว้ครับ ในบักทั่วไปย่างไว้นี่ย้ำใหญ่ขึ้นมาก็พอสิได้ สักข้างไว้กินครับผม ครับตัวนี้ก็เป็น ในบักม่วงปลูกบักม่วงไปน่าจะเป็นพวกอกล่องหรือว่า พวกเขียวเสวยนะครับ ที่ลงไว้หลายอยู่ในแม่นหมดครับทางนี้เป็นในบักม่วงเดี๋ยวมันเขียวใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยเดี๋ยว กลางเดือนหน้าเดือนพฤษภาเดี๋ยวสิเอาไปลง ไว้ในนาอยู่ครับข้างกันแท้กันหยังปลูก ซากันไว้หั่นล่ะเพื่อมันได้กิน เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง ทางหลังบ้านอีกจักหน่อยครับผม ครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น เม็ดยางนานะครับได้ไปเก็บมา เพาะไว้ครับว่าสิ ไปปลูกนำกระแทนาเฮาเนี่ยครับ เป็นต้นยางนา พอได้ อาศัยลมเงาบ่รู้ว่ามันสิโป่งง่ายๆบ่เพราะเพิ่งเอาลง ใส่ไว้อยู่ วางสี่ห้ามื้อเนี่ยครับ ลงสุกไป ก็รอเบิ่งว่ามันสิแตกออกมาบ่ ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นสลัดจีนโอว่าซั่นของเมียน้องออมสุขเพาะไว้ครับก็ใส่พีทมอสเพาะ ข้างล่างว่าเอิ้นเป็นพีทมอสว่าซั่นครับเป็น พวกเกี่ยวกับนี่ผสมครับมันก็เลย แตกออกมาให้ใส่เม็ดลงหยอดลงไปนะครับ เป็นสลัดจีนโอว่าซั่นว่า อันนี้ผมก็บ่ ค่อยถนัด ทางของเงิน นอกปานใดครับเดี๋ยวพาย่างไป ไล่เบิ่งทางหลังบ้านดีกว่าครับ หลังบ้านนี่ผ่านเข้ามานี่ก็ ที่เห็นกองกันอยู่นี่ก็บ่แม่นหยังเลยครับ เป็นใบ กำปูแห้งครับ เก็บใบกำปูแห้งมาไว้เนี่ยครับ ใบกำปูที่มันทับถมกันแน่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก แม่น้องออมสุขเขาสิผสมพวก ปุ๋ยไว้ใส่ครับปุ๋ยไว้ใส่ตัวนี้จะเป็นขุยมะพร้าว <coughs> ก็จะมีโครงการ เฮ็ด ต่อไปอยู่ครับถึงว่าสิ ตอน ต้นบัก กระเดาหวานเนี่ยต้นหลายอย่างหลายนี่อยู่ครับเลยมีโครงการไว้อยู่ <coughs> แท่งนี่ก็เป็นแท่งน้ำฝนครับไว้ใส่พอได้ใส่ ครับพอได้ใส่ไว้ใน หดต้นไม้หดอย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็ทางนี้ก็สิเป็น <laughs> การผสมดินไว้ครับผสมดินทั้งปุ๋ยทั้งอย่างครับเป็นปุ๋ยหมักไว้ขนาดย่อมๆเป็นใบบักก้ามปูเป็นส่วนหลายครับที่มันทับถมกันไว้ถ้าโดนๆนะครับ ทั้งค่ายเขาในจากลุงสีที่มันสอดออกมา ครับแม่น้องออมสุขออกมาจุ่มกันไว้อยู่นี่อันนี้เป็น ขี้ควายแห้งผสม น้ำพวก อี เอ็ม พวกอย่างเนี่ยครับเอาไว้ต้องหดของเขา อันนี้ไปเลยเป็นต้นพริก <coughs> ครับต้นพริกอันนี้ก็บักพริกเกลือนครับ อันนี้ก็เป็นผักอีตู อันนี้เป็นโหระพาครับ กำลังงามนะครับโหระพาอันนี้จาก <coughs> เดี๋ยวจากต้นไม้มาแส่นั่นก่อน เสียบรากลงไปให้มันเสียบต้นลงไปแล้วแช่น้ำไว้ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับมันออกหากค่อย เอามาปลูกอันนี้คือกันครับเนี่ยผักอีตูอย่างงามเลย ดินงามครับเพราะว่า เป็นการผสมดินเองแล้วก็เอาดิน ทั้งใบซำสาแห้งทั้งดินดำเข้ามาผสมกันมันก็เลยแตกออกงามครับ เนี่ยครับปลูกไว้ ใส่ในครัวเรือนของเราง่ายๆครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่นครับใบโหระพา เนี่ยก็กำลัง ขยายออกมาเรื่อยๆครับ นี่ทั้งผักทั้งโอเนี่ยทั้งอันนั้นก็โหระพากำลังงามครับ อันนี้ก็สะระแหน่ก็ขยายออกมา <laughs> ทางนี้เห็นอยู่เป็นถุงทานครับไว้ใส่ในบ้าน พื้นที่บ่ใหญ่นะครับพื้นที่หลังบ้านก็บ่ใหญ่ ส่ำนี้แหละครับ พื้นที่แต่ว่าเราก็พยายามเฮ็ดให้มัน นี่ อ๋อ เป็นถุงหนึ่งอยู่ <coughs> ผมบ่ได้เอาให้เบิ่ง นี่ครับถุงนี้ผมเก็บมาจาก ทางทุ่งนานี่เป็นหมักจาน หมักจานแห้ง <coughs> เก็บมาไว้เฉพาะอืมครับ หน่วยบักจานแห้งครับ จานแห้ง <coughs> ก็จะแม่น้องอมสุขพอไว้ให้พอได้ไปปลูก <coughs> ใส่หน้าไว้เนี่ยครับ นี่ก็ซ้ำเป็น เนี่ยครับพื้นที่หลังบ้านเขาซ้ำนี่เองครับ ครับพื้นที่หลังบ้านเขาบ่ได้ใหญ่นะครับก็ซ้ำๆนี่แหละครับตามที่มุมกว้างให้เบิ่ง ครับนี่ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น ผักแป้นครับปลูกผักแป้นไว้ แป้นในยางรถยนต์ครับแม่น้องออมสุขคนเขาปลูกไว้มันผสมดินผสมหยังมาปลูกไว้ อันนี้ก็เป็น ว่านไว้น่าจะเป็น ต้นบักเขือ เขือเคี้ยว ประมาณนั้นครับ นี่ก็ล้อมไว้ บ่แม่นหยังนะครับกันสมุนเขาหอมบ่เผากำครับมัน <laughs> ขี้ดื้อก็เลยล้อมกันไว้ครับ อันนี้ก็จักสิปลูกหยังครับอันนี้เพิ่นเตรียมดินเตรียมหยังไว้เมื่อวานนี้ผม มา ล้อมกรอบไว้ให้นะครับอันนี้แม่น้องออมสุขเพิ่นสิจัดการเอง ข้างนี้ก็เป็น โหระพาครับกำลังงามนี่โหระพา ครับเดี๋ยวผมพาย่างหรอกต้นทางนี้สิเป็นพวกต้นบักอื้อ กำลังใหญ่ ครับนี่เป็นติดหลังบ้านแล้วครับ สำหรับ ทางนี้ก็สิเป็นต้น ใบเตยครับ ใบเตยนี่มักน้ำ เออผมมีแนวให้เบิ่งอยู่ อันนี้เป็นหว่าน <coughs> ตูบหมูกหรือหว่านอีอูบครับสำหรับผู้ใด ผ่านตาสิคุณตาดีครับเป็นหว่านเปาะหรือว่าตูบหมูก กำลังเกิด นะครับเอามา ฝังไว้ถ้าปีกายเพิ่นเดี๋ยวนี้แตกแตกออกมาให้เห็นแล้วครับนี่ก็เมียนนี่ครับนี่ อันนี้นี่ก็บักเคียเคียครับอันนี้เป็นน้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับเฮ็ดไว้ กำลังเริ่มสิออกสีแล้ว นี่ก็เป็น ป่า ต้นใบเตยเฮาครับนี่ก็บัก คือกำลังพ่วมสิออกดอกครับกำลังแตกดอกออกแล้ว นี่เป็นเกษตร หลังบ้านครับปลูกผสมผสานกันไปพอได้อยู่ได้กินครับ ครับผม ก็เป็น อันนี้ก็เป็นอันนี้ครับสะระแหน่ ทางนี้ก็เป็นโหระพาครับยาวไปยังเสร็จแล้วครับปลูกอ้อมไว้ ครับ ล้อมกรอบล้อมหยังไว้ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนครับ อันนี้ก็เป็นต้นผักขาหรือว่า ต้นขจรหรือต้นสลิดบ้านเราเนี่ยครับกำลังแตกยอดออกมาครับ ก็วิธี การเกษตรหลังบ้านครับเฮ็ดผสมผสานกันไปปลูกไปพอได้อยู่ได้กินครับ พายางไปเลาะเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็น ต้นหมากลำไยครับหรือว่า เป็นใบยานางครับอันนี้ยานาง ยานางก็ขึ้นค้างเรียบร้อยแล้ว นี่ก็บักอื้อ ต้นบักแข้งครับบักแข้งขมบักแข้งพวง ครับพอปลูกพอได้กิน <laughs> นี่ก็เป็นบักนาวครับอันนี้ที่วันไว้ก็นี่แหละครับต้องรอไว้อย่างนั้นท่านสมุนมันดื้อครับ นี่ครับกับบรรยากาศหลังหลังบ้านครับ ส่วนทางนี้ก็เป็น พวกน้ำหมักแล้วก็เป็นทางอย่างนี้มีแต่น้ำหมักน้ำหยังพวกแม่อองตูเกตขึ้นมาครับ ทางใดได้ก็เก็บเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งครับกับ วิธีเกษตรเขามีพื้นที่หน่อยเขาก็ปลูก ไว้ส่ำนี้ครับบ่จำเป็นต้องไปพ่วงไปหยังดอกว่าแต่มัน ปลูกมันอยู่มันเฮ็ดจั่งซั้นครับ มันก็สิเฮ็ดให้เห็นผล แม่นว่าเราสิบ่ได้ขายแต่ว่าเราก็บ่ได้ไปซื้อเพิ่นนะครับ นี่ก็ฝากไว้เป็นข้อ <laughs> คิดดีๆนำครับผม ครับกับเกษตรกร ทางบ้านของ แม่ออมสุขครับทางโซนนี่ เพิ่นก็สิมาคลุกอยู่นี่ล่ะเวลาลูก หลับลูกนอนก็ เอาเวลาลอยเข้ามาเฮ็ดครับ จั่งใดได้ก็ฝาก คลิปดีๆคลิปสั้นๆไว้อีกคลิปหนึ่งครับทั้งการเลี้ยงกบเลี้ยงหยังเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้คงสิจบไว้ ส่ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบพ้อกันใหม่ครับขอบคุณหลายๆครับผม